สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็คงจะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คน ก็คงจะชิลๆอยู่บ้านกันพักผ่อนกันสบายๆ มาอัปเดตข่าวบันเทิงก่อนนอนนะคะ ข่าวแรกวันนี้เราไปที่แต้วณฐพรค่ะ คือชาวเน็ตเขาก็อวยยศให้น้องแต้วเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแห่งการกักตัวแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าน้องแต้วนะคะจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทุกรอบเลย แต่ก็รอดทุกรอบเลย ที่ต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหลาย ๆ รอบแบบนี้แต้วเขาก็บอกนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปีชงของแต้วหรือเปล่า
ถูกยกฉายาเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการกักตัวไปแล้วล่ะค่ะสำหรับแต้วณฐพรที่ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ระบาดในไทยก็ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงจนต้องทำการตรวจด้วยวิธีสวอปที่โพรงจมูกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง โดยแต้วบอกว่าจะว่าไม่เชื่อก็คงจะไม่ได้เพราะบังเอิญบังเอิญที่ทุกอย่างน่ะประเดประดังเข้ามาในปีชงพอดีค่ะ
พี่ที่เป็นคนแบบดูดวงอะไรเงี้ยที่ที่พี่พี่วังอะค่ะหมอวัง
อืม อาหมอวัง
เขาเขาก็ทักว่าแบบเนี่ยต้องไปแก้ชงนะซึ่งวันที่แก้ชงวันแรกที่นัดกันน่ะก็คือวันเล่งเน่ยี่ปิดใส่ก็เลยแบบเอ๊ะเนี่ยแหละชงจริงชงจริงชงจริงอะไรจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยถ้ามีไม้ก็คือแยงได้เองแล้วอะเพราะว่าคือแบบแบบไม่ไม่หวั่นอะไรอีกต่อไปไม่กลัวใดๆแล้วค่ะ
ตรวจทั้งหมด อืม <laughs>
ส่วนความหวานไม่หยุดฉุดไม่อยู่กับไฮโซไนที่แม้จะมีช่วงต้องกักตัวหรือว่าห่างกันแต่ก็ไม่กระทบกับความสัมพันธ์เพราะมีเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยเบาใจคนคลั่งรักไปเยอะเลยอะ
ก็เป็น part หนึ่งในชีวิตอะที่เราก็เหมือนกับนะเยียวยาในช่วงโควิดนี้ได้
เออ อ๋อ แสดงว่า
เออ
<chuckles> อุ๊ย เขินเหรอ? <chuckles> เออ เรื่องความคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยล่ะคะแต้ว เขาบ่นไหมแบบ "โอ๊ย ไม่ได้เจอกันอีก แล้ว" <chuckles>
ก็ไม่ต้องพูดหรือเปล่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ เธออย่าเขินสิ เธออย่าเขิน
<laughs>
<chuckles>
ขยี้จังก็วิดีโอคอลก็กักตัวเนาะก็เจอไม่ได้เราก็ต้องเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่กฎสังคมอย่างเดียวแต่มันคือความปลอดภัยของกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
การันตีว่ารักนี้ไปได้สวยแม้จะไม่ได้เจอกันถี่เหมือนเก่ากับช็อตเด็ดที่สาวแต้วไปร่วม happy birthday คุณพ่อของแฟนหนุ่มไฮโซไนแบบอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาเอาไฟเขียวเห็นเห็นนั่นเนอะ
คู่แต้วไหนว่าหวานแล้วมาที่คู่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะความหวานทวีคูณจริงๆค่ะว่าที่คุณพ่อคุณแม่พี่โย่งอาร์มแชร์แล้วก็พี่ก้อยนั่นเองนะคะคือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนคู่นี้เขาก็ดูแลกันดีมาโดยตลอดนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะคุณภรรยากำลังตั้งครรภ์ใช่ไหมคะโอ้โหประคบประหงมกันสุดๆไปเลยค่ะ
เพราะเป็นคนขี้กังวลและกว่าจะมีเบบีก็ใช้ความพยายามอยู่นานถึง เก้า ปีนะคะว่าที่คุณพ่อโย่งอาร์มแชร์จึงยอมรับว่า panic ไม่น้อยกับการที่ศรีภรรยาก้อยวลัยลักษณ์กำลังตั้งครรภ์สามเดือนกว่าท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า จึงต้องระวังทุกอย่างขั้นสุดโดยเฉพาะความสะอาดที่ล่าสุดเน้นทำอาหารทานเองไม่เสียแรงที่เรียนจบหลักสูตรรู้เลอกอดองเบลอทั้งยังเริ่มลงมือเป็นชาวสวนเตรียมปลูกพืชผักผลไม้ในบริเวณบ้านแบบจริงจังด้วยละค่ะ
ตอนนี้คือจริงๆแล้วทำทำบ้านอยู่ครับช่วงเวลาพอดีกันเลย เอ่อตั้งใจจะทำสวนตั้งใจจะทำผักก็ปลูกไอ้สิ่งที่เราชอบทานนี่แหละอาจจะปลูก ผักนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยอาจจะปลูกเคลที่ก้อยชอบทานอาจจะปลูก เอ่อผลไม้อะไรเงี้ยครับก็ก็พยายาม คือชอบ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 ต้นไม้ชอบธรรมชาติแล้วก็ คือเรียนทำอาหารมาด้วยอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเวลาเราเราทำอาหารแล้ววัตถุดิบเราปลูกเองเราทำเองเนี่ยมันมันอร่อยได้คุณค่าแล้วมันก็สบายใจดีเวลาเราทานเราจะได้แบบ เออมันไม่มีสารตกค้างอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันผมว่าพอเรามีลูกอย่างเงี้ยครับแล้วได้รู้ดูแลเขา ได้เห็นตั้งแต่วัตถุดิบผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อย่างน้อยก็สบายใจว่าเออสิ่งที่ลูกเรากินไป มันผ่านการดูแลจากเรามาก่อนเนี่ยผมอยู่ใกล้ผม มอเกษตรอะไรเงี้ยแล้วก็แถวนี้ก็มีฟาร์มที่เขาแบบว่า ปลูกผักในเมืองเยอะแยะมากมายก็เดี๋ยว ไปหาความรู้จากเขาเพราะว่าจริงๆพื้นที่ไม่ต้องเยอะนะครับมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยเรา อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดแบบปลูกเพื่อจะแบบมาทานทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราแบบ มีความสุขอย่างน้อยช่วงนี้ work from home กันก็ เราก็ได้ skill ติดตัว
ส่วนการขยับร่างกายของสาวก้อยก็ไม่ถึงขั้นต้องนอนนิ่งๆเหมือนช่วงที่ฝังตัวอ่อนแล้ว ซึ่งหนุ่มโย่งก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้ เพราะภรรยาสาวเป็นคนระมัดระวังตัวเองดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับพี่มัมกันหน่อยดีกว่าในเรื่องของหัวใจค่ะ คือพี่มัมเคยเปิดเผยนะ แล้วก็ให้ข่าวว่าประมาณว่าเออ ก็กำลังซุ่มคบอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี หลายๆคนก็สงสัยค่ะว่า เอ๊ะ ต้องใช่แน่ๆเลยหนุ่มคนนั้นที่พี่มัมลงรูปบ่อยๆใน ไอ จี ใช่ไหมล่ะอ่ะแต่บอกเลยนะคะว่างานนี้มีหงายนะ ไปฟังพี่มัมเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ก็คุณแม่มัมลาโคนิกเล่นโพสต์รูปคู่น้องท็อปหนุ่มวัยออสในอินสตาแกรมรัวๆอย่างเงี้ยแถมยังเคยสัมภาษณ์ว่ากำลังคบเด็กอายุห่างกันครึ่งๆขาเม้นก็เลยเข้าใจไปว่าน้องท็อปนี่แหละคือหนุ่มหล่อผู้ครองหัวใจแม่มัมในวัย หกสิบสาม ก่อนที่นักร้องคนดังจะรีบแก้ตัว เอ้ยแก้ข่าวว่าหนุ่มวัยละอ่อนคนนี้เป็นเพียงทีมงานที่คอยดูแลด้านโซเชียลมีเดียให้เธอ ส่วนตัวจริงก็มีจริงๆไม่ได้มโนเป็นหนุ่มใต้คมเข้มที่นานๆทีจะโชว์หวานออกสื่อค่ะ
คือน้องท็อปไม่ได้เป็นแฟนนะคะน้องท็อปเป็นแค่ เด็กทีมงานของพี่หม่ำพวกญาติเขาญาติเขาก็จะตกใจนะครับเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยคือมีโทรศัพท์เข้ามาหาน้องเขาเยอะมากแล้วเขาก็มาบ่นกับพี่
มันทำให้การถ่ายรูปในไอจีลงไอจีของพี่มัมต้องน้อยลงไหมคะกับน้อง
เหมือนเดิมค่ะพี่ก็จะลงรูปเหมือนเดิมค่ะไปไหนไปไหนมาไหนด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่มีตัวจริงนะเป็นคนใต้นะคะ น้องก็ พังงาค่ะเด็กที่พี่บอกว่าอายุครึ่งๆของพี่ก็คือคนนี้ค่ะคือคนที่อยู่พังงาเนี่ยค่ะค่ะ
แต่พอเป็นข่าวกับน้องท็อปแล้วเขาเข้าใจผิดไหมคะพี่
บอกเขาแล้วอธิบายเขาแล้วเขาเข้าใจเข้าใจเพราะว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าท็อปเยอะเลยน่าจะเขาเขาสามสิบแปดแล้วนะคะเกือบสี่สิบแล้วค่ะ
ถึงจะเป็นรักทางไกลแต่นักร้องสีม่วงบอกว่าไร้ปัญหาต่างเชื่อใจกันแถมวัยนี้ละไม่อยากจะผูกมัดให้เป็นทุกข์กันทั้งสองฝ่ายค่ะ
เรื่องหัวใจเรื่องความรักพี่มัมเขาก็ไม่เคยปิดบังนะคะเหมือนกับสาวคนนี้ค่ะก้อยอรัชพรนั่นเองค่ะคืองี้รักยมอมยิ้มของเราก็ไปถามน้องก้อยมาเพราะว่ามีหลายๆคนเขาก็ลือมาว่าเอ๊ะก้อยเนี่ยตกผู้ได้จากรายการของตัวเองหรือเปล่าอ่ะเอางี้เดี๋ยวไปถามรักยมกันว่าน้องก้อยตอบว่ายังไง
รับลมอมยิ้ม
อยู่ๆก็มีชาวเน็ตเหมารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านสาวอารมณ์ดีก้อยอรัชพร หาว่าชีทำรายการเชิญแขกรับเชิญหนุ่มๆมาเพื่อความฟินของตัวเอง หนำซ้ำมาทั้งสาวก้อยและดรีมก็ยังได้แฟนจากรายการนี้อีกด้วย หุยแรงขนาดเนี้ยชีก้อยต้องขอเคลียร์สักหน่อยละ
ก้อยทำรายการหนึ่งเอาสนุกได้ทำรายการกับเพื่อน การได้ผู้ชายมาเป็นผลพลอยได้ เป็นผลพลอยได้ พี่ความรักไม่สามารถบังคับใครได้ที่อยู่ดีๆแบบ ทุกคนเราจะมาทำรายการล่าผู้ชายล่าผู้ชายล่าผู้ชายมันจะเป็นไปได้ยังไงที่อยู่ดีๆความสัมพันธ์มันไม่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
เคลียร์ชัดเบอร์เนี้ยเข้าใจกันหน่อยนะจ๊ะเยาวรุ่น
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษด้วยนะคะบอกเลยค่ะว่าโอ้ยใครๆก็อยากจะรู้จักน้องคนนี้มากๆเลยค่ะนั่นคือน้องอ้อนนั่นเองไหนน้องอ้อนอยู่ไหนแล้วนี่เลยอยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละค่ะโอเค อาทิตย์ที่แล้วนะคะอ้อนเนี่ยนะคะเขาก็ไปช่วยพี่แอปเปิลนะคะไปรายงานสภาพอากาศกันใช่ไหมวันนี้อ้อนค่ะก็เลยมาช่วยรายงานข่าวบันเทิงกับเรานิดนึงนี่อ้อนหลบมุมแล้วคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ฝนได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็คงจะมีน้องหมาน้องแมวที่น่ารักกันใช่ไหมล่ะคนบันเทิงก็เช่นกันนะคะเอางี้อ้อนเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเหล่าน้องหมาน้องแมวคนบันเทิงกันดีกว่าค่ะ
อกหักรักคุดเพื่อนเมินก็คงจะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักเนี่ยแหละที่คอยอยู่เคียงข้างแม้จะไม่มีคำพูดปลอบประโลมเหมือนเพื่อนมนุษย์แต่ความน่ารักความสดใสของเจ้าตูบเจ้าเหมียวก็ทำให้เจ้าของที่กำลังตกอยู่ในอารมณ์เศร้ากลายเป็นอารมณ์ดียิ้มขึ้นมาได้ค่ะเหล่าคนบันเทิงหลายคนเขาก็มีสัตว์เลี้ยงตัวโปรดที่เป็นเพื่อนรู้ใจเหมือนกันอย่างซุปตาอ้ำพัชราภาคนนี้ยกให้เป็นนางฟ้าของสรรพสัตว์เพราะโพสต์ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดบ่อยๆส่วนบ้านสาวอ้ำนั้นโอ้โหรายล้อมไปด้วยน้องหมาที่เธอเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดีไม่ว่าสาวอ้ำจะกลับบ้านดึกจากการทำงานแค่ไหนก็จะพุ่งตรงไปหาน้องหมาทุกครั้งค่ะ ด้านนางเอกสาวมิวนิษฐาที่แม้ตอนนี้จะมีเบบีอยู่ในท้องแต่ก็ยังมีเจ้าเทมมาคอยสร้างสีสันให้ชีวิตเหมือนเดิมแถมตอนนี้มีน้องแบมบี้พันธุ์เดียวกันกับน้องเทมส์มาเป็นเพื่อนคู่ซีเพิ่มอีกหนึ่งตัวแบบว่าไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็มักจะเห็นสาวมิวกับคุณสามีเซนกระเตงไปด้วยเกือบทุกที่เลยละค่ะสาวนิชาณัฐนิชาน้องสาวคนสนิทของหนุ่มโตโน่ก็ดีใจกระโดดสุดตัวเพราะเมื่อวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมาพี่โตโน่น่ะซื้อน้องหมาให้เป็นของขวัญตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเพื่อนรู้ใจของเธอไปแล้วค่ะน้องๆของนางเอกสาวเบลล่ารานีก็น่ารักตะมูตะมิสุดๆมีทั้งเจ้าเหมียวเจ้าตู่พี่ทอยน้องโทรฟี่และสมาชิกใหม่อีกสองหน่อน้องเทปันกับน้องทันใจที่มาเป็นเพื่อนเล่นให้พี่เบลล่าไม่มีเหงาเลยละค่ะ สาวแพนเค้กเขมนิจกับ ห้า สหายของเธอ เจ้าสี่ขาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่ตั้งชื่อได้น่ากินจริงๆ ทั้งคัพเค้กชีสเค้กอัลมอนด์มัฟฟินแครอทเค้กจะเห็นว่าสหายของน้องแพนเค้กนั้นตัวติดกันตลอด เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้สาวแพนเลยจริงๆ ทั้งเพื่อนกินเพื่อนออกกำลังกายเพื่อนเที่ยว เรียกว่าทำกิจกรรมร่วมกันทุกอย่าง แถมยังเป็นนาฬิกาปลุกให้ด้วยในบางครั้งค่ะ ว่าที่เจ้าสาวจักรจันทร์อคัมสิริใครๆก็รู้ว่าชีน่ะเป็นทาสแมว มีน้องแมวที่เก็บมาเลี้ยงหนึ่งตัวแล้วก็หมาอีกสองตัว ทั้งฟัดทั้งหอมนัวเนียทุกครั้งเวลาเธอกลับจากทำงาน ก็ได้ลูกๆเนี่ยแหละค่ะที่มาคอยทำให้ชื่นใจ ด้านหนุ่มๆเขาก็มีน้องๆในสังกัดเหมือนกันนะจ๊ะ ทั้งนัวเนียทั้งขี้อ้อน เล่นเอาสาวๆหลายคนอิจฉาน้องหมาน้องแมวเป็นแถว อย่างพ่อหนุ่มแบรี่ณเดชน์ก็รับน้องหมาพิการขาขวามาอุปถัมภ์บรรดาแฟนคลับก็เลยเห็นโมเมนต์น่ารักของน้องเย็นๆกับพี่แบรี่ ผ่านทางอินสตาแกรมของณเดชน์และแม่แก้ว ที่คอยบอกเล่าความน่ารักแล้วก็ความฉลาด ที่มันนั้นมักจะมายืนรอรับส่งหนุ่มณเดชน์หน้าประตูบ้านทุกวันค่ะพระเอกหน้าใสหมากปริญก็มีน้องหมาตัวน้อยๆที่มักจะอุ้มอวดให้เห็นความน่ารักกอดรัดฟัดเหวี่ยงดูละมุนนุ่มนวลสุดๆเลยอะหนุ่มเพชรธกฤษนี่ก็เป็นทาสแมวหนักมาก มีแมวให้นัวเนียหลายชีวิตเลยทีเดียวค่ะ และภาพที่โชว์ทำเอาสาวๆนั้นอิจฉาน้องแมวจริงๆ เพราะว่าทาสคนนี้ทั้งหล่อล่ำกำยำแบบว่า so cute เหลือเกินน่ะพ่อคุณ
อืมเห็นไหมล่ะคะว่าแต่ละบ้านนี่เขาก็มีน้องหมาน้องแมวที่น่ารักจริงๆเลยนะคะเหมือนกับน้องอ้อนของเรานั่นเองค่ะโอ้โหวันนี้ขอบคุณอ้อนมากๆเลยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่ฝนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะเอาล่ะหมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้อัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะขอบคุณชุดของฝนจาก อาร์ เอ็ม ยู ที พี ด้วยคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Nine Entertain.